เอาละเทีทกบฟุตอก็จสอดีนันก็ดีกว่าดบไว้ิแตารยอยที่นีจากโซลใช้พีบีเอสนอกทอตากสโซดค่ะเอาไว้กลัวหรอจากโซคู่โตเทวดเลยเม่ทัพภาคที่สามเตรียมหาเรืออ่าเตรียมหาพื้นที่รับผู้หลบหนีหลังมีต่างชาติหลบหนีรวมกว่าหนึ่งพันห้าร้อยคนพายุโกรธตุ่นหนีเด็กติดกันนุ่นนู่นก่รอเราก็ว่าพายุบ้าว่า เออเจวันนาเลยอยู่ส่ห้อบ่อนอิเซอร์อาเวทีิผ้านเด้มเตอร์พ่อหลงตา,าเวปปันวาาน่ๆๆๆๆาบ้านดอกับบ้านหาคือตาลองหรือกับปากข่าวเว่ันและไอ้กู้ขอสมเยครูทิ่ไฟยอี้รอรอช่อช่อเวน่าบ้านนูคนเออ่อนไอแล่ทิพย์าไฟะให้ตกตัเินน้อนสับโากมาใครดีนี้เจวันน่ากูอากาตะกัโทูนยเยียงกียานีเจวนาทีนี้เออเอาไว้นอู่แไม่ว่าตากระซอกคู่ต่อเด้ไมีหมาวันไดาฉันนี่ดรืไม่ตาละหรอ นอตั้งสอนนี่น่ะกวยหลอว่าเพชรนี่ใหญ่หลอนอไผคีชินนุยกับฉีคีโทคีชิเยนออเวดาตั้งสอนนี่กวยอเวดาสุเมี่ยงยาอ่าเจว่าละสาทมลืออเวก็ยอสึกขอก็เซนอบ่โกไม่ได้ลือบีจีเอฟอะตุเวติภาพพ่อหลอเวดาตาจือดอไปยอสุเจภาพลุงหลอโคเวดาตานอเลตา ตากลูกตาจีตาลิโอลโอโอัลโลประกอบไปได้เลยเคเคภาพเลยเอาอู้งไปได้เลยรามาตีเอาข้อกวอกัออนยอก้อนหนีลูเราไปได้ศาสตร์ดอยอยอตัวบ้านแม่กูหม,ม่ท่าสูงเอ่อตำบลแม่ก,กูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอำเภอแม่กูล้วตากกะซอ,อยเยอะระทะวนมีรอยพันหงไม่ท้ากูบุโดเต๋นอเต๋ไปได้เลยอาตวัวเวคีพู้ดีมั้งนอเบียเออเราไปย้อนอีเดา อัคูเวอันลอโคต้ากาดิบานเนาะเซอร์ตอดาลีคือใครเนี่ยเทเวด้าเวปายาเวด้าดออ่าคอนเซ็นเตอร์ตาลอดิดไพโดมีปูนี่เทเวด้าลุยโซบิตาลีเทเวด้าอืมอัคูต้าดอนนี่แล้วปะตอตุลตักกิตาคอดิสมานี่เฮปลดตึกออกไปได้อยู่โกดออกมานี่อ่าท่านเดี๋ยวว่าเราเอามีปูแล้วน่ะก็บ่ชุญญาเนาะจอจุรนาพาพอกิโลมานี่เฮปลดตึกลิอยู่อยู่เดคู่ทุกพลนเพื่อยาลี เออบ้านชัางน่ากินดอนเดเวด้เดาเลยกว่าบ้านดูบ้านที่รีโยโก็กดกปาดิโตวิจิบาดเดเวดาวีบรนอนี่เนาะไทย PBS นอตเนี่ยกุ่ยเวด้จริงใจนะฮือเดเวดาตั้งหูตั้งเรศใครในี่หนอต่เมทเฮเล่เขียบเขีภาคตะโตลรือเากุ่ยเวด้จริงใจอีกขณะเดียวกันเดเวยังมีการบุกเข้าตรวจค้นในพื้นที่อื่นๆเช่นเมืองซวยโกโกตรงข้ามอำเภอแม่ละมาด รวมถึงพื้นที่ท่ายฉางตรงข้ามอำเภอพุพระจังหวัดตากหนองคายนี้จะไม่ใช่ขี้ผ้าว่าเจวันดานเลนหนึ่งเราคูไว้หน้าตาเลสุยโกก,กูอาตาโลซีตะผ้า,าวีบลอนี้เนาเลนหนึ่งเราคูสิโกไว้หน้าตาโลตัโตโกไวได้าเลยไ,ไ,ไท่ายฉางเลออุดคอนว่าเราแต่เราวพูพระอาตาเปิดกรปานี่เวยอืมเอาคู่แต่เนนในเรื่องคายนี้ เทวดากะลือนึกมันนึกกะลือเลยเนี่ยบ่าให้กี่จี้นึกไว้ได้เลยอยู่ก็นี่ไม่ว่าดว่าเวทาเพตาตกวอนใหญ่นี่ละตะบะนอมาคานุเวทาเขลตะกโทยะกะยาอ่าคีชิดอเยกะลีอปอคว้านี่ตะกโทคียะนุสิเยกะอปอมื้อนี่อะกะคียะเยชิลีเทวะอืมจะปะปะปะอย่ากะอย่าชมเมื่อตะคาหลอเลยนี่ดลตั้งโซกเวทาอยู่ได้ล่ะแต่ไม่เท่าเลยขิเขภาคละบ่า เลืวสวยกูก้ตาลโตนาเกนหนุ่งเรคาคู่ไปได้หรวีบลอน่เดอร์เลือดไทชางกานคานึช่วงนั้นไม่ก็ไม่เลือดดิคิบีเอาตาลอว่าหนุ่มเรคาคูไปได้เวลล์คนี่เออไม่ไม่เลือดหยดคือข้อกวนนอิเซอ,อคู่กไปได้เลืพลโทรวรเทบุญยะคายนี่เดอตาเวปุตาลอยน่งหมอหนอนเลือดเอาไว้ได้โยกเไว้ภา,าคเหนือแต่ก็ไปอีนี่เดออาไว้ได้เลือดหยดคือข้อกวนนอริเตอ,อตาลอ อายุดดห้องวัวน้องที่เสือคู่นี้อเวป่าปลาท้เวด้าจิตาอีเทเวด้าเลยปลากระลือกรที่ตะพ้านนี่เดเฮกูทีเฮกโคขวเวด้าเลยอยู่โกตะกบานนี่แต่ไปอยโกหรอเนาะเจว่าด้เลยหาฝ่ายเมียนมามีการปราบปรามต่ออาคูแต่เหล่านี้เจว่าด้เลยนี่ตะกบานิจตัประตูตะหูตะเรียดีกวาดูปกติผ้าอีกเห็นหรือเปล่อาโคที่เวด้ากุยๆหน่อ๋อ อาคตาเนจไดาเลยจึงได้เตรียมพื้นที่รองรับคนต่างชาติไว้แล้วอ๋อโอกตอค่ะตาลอตาเกลเลอปล่อยล็กเฮจิหอคอตีดไพนเนี่อาก็วิลีจเวปได้โดยปัญหาทั้งหมดจะนำเข้าไปสู่สภาพความมั่นคงแห่งชาติในเรื่องการดูแลการดำเนินการรวมไปถึงงบประมาณเนาะจดาเลยคครอนเนตาอตากลูตีดผ้าอีเราล่อให้จ้ขอ อาการและอาการโทรที่ไี thing, <use S 1> ่พ so like ่ายอัตตาหินตะกลืนี้นอยู่ข้อกวนน้องริสเอ้าคู่เจวีดาเลยกับเชิญหนุกไปดาอ่าเลยก็ไมดาเต้าอุ้มคู่และสภาความมั่นคงแห่งชาติหนอเลยชิโกตาบีตาเบอร์กล่าวว่าหมู่บ้านดาคู่ที่จพ่ายนี่ยอัตตาอุ้มผัวปู อาก็เลเตเปยวนาบ้าขาดอกปาปปกทิ่ไปนี้ปกบ้าอีเทวกวาเทวอาเรียกหลูเงาปกบ้าสุเกลตาจจเหลวิบานี่เลสซกอดอตั้งระบุเลจีเลยปกบ้ากว่าทเทวปวาทิไปนี้ตั้งละบุเลจีกูอชีอาลเลเทวดวาเลยปกบ้าตันนวนี้วิบลนี่เทวดาส่วนระเบิดที่เกิดขึ้นที่เคเ,คเคพาร์กเป็นเรื่องของฝ่ายเมียนมาวางระเบิดทําลายเนาะเทวดาเลยไม่เลยเคเคพาร์ อาตาปูท่อนี้เตวดิดามีเว้ได้เลือประโยช่อตะกระป๋าหรออาซูเวลเหล่าป่าเราไว้ได้มีปูต่อม้าปูท่อเวิดาและไม่ได้ใช้โดรนปฏิบัติการทางอากาศเนาะแต่ซูวิด้าโดรนเลิบแหลจุดเราไว้ได้มีปูบ้าจุดที่ระเบิดห่างจากชายแดน500เมตรอา่าและมีปูปูท่อนี้จอจุลตาโดอยู่ยก็ผาพอกิโลแต่ตื่นกิโลบ้านเนอาผาพอกิโลหรอ เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปทำความเข้าใจกับประชาชนและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนาะเดวิดาเลยอยู่ตะกบานีเลนนูงโรอุตโกเวดาอยู่ปาทิโบกโปดทิธภามาเวดาตานาเปอร์ดโดปวกูโฟปว่าวัปหลุเปนี่ิธภาดอลูปดเวยเวดาตาอุตตาติธภาบูบูทิที่เนาเพื่อป้องกันการรุกรามอิปไตยของไทย ดิโตดลนี่ถึงฝันนี้ตือเอเฮกคโคเฮนุโคเฮมากมาตาเลยอยู่ก็ผุตถึงนี่อ๋ออืมเอาไว้เนี่ยคุยวเวด้าจิจานี่วิบนี่เาเอาไว้เลยอ่าปลากี่วดาทดาทำให้ไดตุลกากิรตาอ่าแพแพคิชิคุโตะเจิเูนอเลเอาเวด้ากันยอดอกหรือโซเรอเดวิดาขณะที่กองบัญชาการาทหารสูงสุดของสภาพแห่งชาติกเกาหลีหรืรรยยอ k n u ได้ออกแถลงการลงวันที่26ตุลา2568เนาะเจวิดาเลอก์กตุลีเนาะเลอรกันยอนดงกซฟูเลอระจักกบานีเอาไว้ถูกท่องไปได้อาลีตาปาพลาตบี้และอาลีตาปาพลาปูชินเดอเอาไว้เจวิดาเลอรตับ้าเอ่อทเวบากันโดตาลีออลโลออเลอร์ออนไลบูดิอาเมคิเคภาพอาตาลอตเกเลอีบาเนาะบ้ัมนูคุเลเจวิดาตาลอกฮิตโต เอาเวได้เขียนอยู่ปากลาทอกไว้ได้หนีเนาะม่ไว้ได้ตลอดขีต่อเลยเปลงงานใหหล่อเวด้าอ่าปลารุกงรุดูเจตีเด่ผ้าบ้าหนักอีกเลอขี่มาหนีสิ尼亚บ้าไว้ได้กๆๆปากาาลาระเฮงงานที่เ้าหนี้มากมากับมากไว้ได้ตาเพลงงานหลออ,ตลอาตาเบ้อเนาะ เอ่อมากับมาตาปะเนงหลอตาบลเนี่ยครบรูปปาร์ตี้ว่าอีมาโอ้ไปดาออนไลน์ตาลีโอลอโอสแกมเมอร์นิธาพาหนอดิวตี้ข่าวควางกับยอมมาชุมมาช่ามาไปเหยบางยอฮะลีโอลอโอบัญญัติอื้อเล่ๆอาโคจะตาดอนี้เตวนาเลยตางนี้ตักหลุดไขอีก็ตุ๋เลยแคนเซลคุยเวเตวนาจึงยกเลิกสัญญาไป ก็ตุเลถือกุยเวด้าอัตาเปลงงาหล่อติดผ่านเนสาทอลเลอรเอาเวดาลาเดซิมเบอร์ลาปุกิคินี่ค่าค่าลี่แเวดาโดมเมื่อกว่าที่ว่ไอ้ฮาร์กอคุยเวดาเลิต่รอตากเลนี่หนอเออข่าวเวดาจิจานี่เนาะจึงยกเลิกสัญญาไปตั้งแต่ธันวาสองห้าหกห้าและให้ออกจากพื้นที่เอาเมื่อหาร์กอคุยเวด้าเลิต่รอตากเลนี่หนอ 呃他個說裡的泰 TBSnorth 會落卡ไป達,去 peniro, 啊我當的的,當緊大群的了ติ냐巴,喏,我ไป達特卡了他個說的ໄຂ呢阿普,喏,呃ตุ庫特卡裡的馬卡多,啊เวดาป瓦เฮติ科的派,啊給阿克露,喏,了อยู่到個巴尼,กับ巴庫塔落達嘞 ကပ္ပူဖို့လူဖို့ဝဲဒီစားတဲ့ကပ္ပကုကလုကြီးကပ္ပအိဖြူကွာထွေကွာတီသပ္ပအီအီစုမြညာခန္ဒီရဲ့အလဘီဂျီအေဒေါ်ပေါ်ရုံတော့ကိုအပြိပလိໄວးဒါတလဲခိခိဖားတက္ကတိဘာခဲဟိုတလဲစွယကုကုစေကောခိုစေကောတလဲထိုင်းချမ်းအတာလောအစေကောနော်ဝိပွားဒီဒါအကတဲခန္ဒီရဲ့တဲဖဲပုကွေမကောထားໄວလေကျေရောရနိုင်တဲ့လေကီအန်ယူဘာကာဒေါ် เออตาเปลญ่ะเนาะตาลรตักเรยแล้วผูกิที่นาอวัยตุนี้หรอเออเอาไว้ในเดอช P พีพีเอสปากเอาไว้ได้เอปากาทอไวได้ตั้งอนตักหลุดเเตอค่ะเนาะเลยเอาไว้ได้ยี่หินี้เรยเห็นเตอร์ตมูตโกตินผ่านี่หรอปากปาทอชูปลาเจอผูกปิดหรอดาบลึก